ครับ
Echo 25 Uniform Kilo November 304 ปราจีนบุรีเชิญครับ
ขอบพระคุณครับ Next Control ผม Echo 25 Uniform Kilo November ครับ รวมกิจกรรม Hotel Sierra 25 Sierra Golf ซีเกมครั้งที่ 33 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ผ่านระบบ echolink ครับ Echo 25 Lima Delta Romeo ขอให้ทุกภารกิจที่เหลือของ Next Control เป็นไปด้วยความราบรื่นครับ 59 ครับ เคลียร์อยู่ครับ 73
สวัสดีครับ
Echo 25 Uniform Kilo November 304 ปราจีนบุรีนะครับ
Hotel Sierra 25 Sierra Golf รับสัญญาณได้ชัดเจนครับ QRK 5 ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ
เรียนเชิญเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นที่ต้องการติดต่อ Hotel Sierra 25 Sierra Golf นะครับสัญญาณเรียกขานพิเศษ
ประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับเชิญครับ
Echo 25 Yankee Yankee Sierra ครับ Echo 25 Yankee Yankee Sierra ครับ
Echo 23 India X-ray Hotel Echo 23 India X-ray Hotel หล่มสักเพชรบูรณ์ค่ะ
Echo 23 India X-ray Hotel รับได้นะครับ Echo 25 Yankee Yankee Sierra อยู่ที่ไหนครับเชิญครับ
ครับ สวัสดี Hotel Sierra 25 Sierra Golf นะครับ Echo 25 Yankee Yankee Sierra ครับ QTH สุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรี สวัสดี Net Operator Hotel Sierra 6 Mike Yankee Whiskey นะครับ report สัญญาณได้ QRK ระดับ 5 ครับ QU 73 ครับ
สวัสดีครับ
Echo 25 Yankee Yankee Sierra สุพรรณบุรีนะครับ Hotel Sierra 25 Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ
QRK 5 ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ
Echo 23 India X-ray Hotel หล่มสักเพชรบูรณ์เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ Hotel Sierra 25 Sierra Golf Echo 23 India X-ray Hotel รับสัญญาณของท่านได้นะคะ จากหล่มสักเพชรบูรณ์รับได้ QRK ระดับ 5 เสียงดังฟังชัดไม่มีขาดหายค่ะ QRU 73
สวัสดีครับ Echo 23 India X-ray Hotel หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ Hotel Sierra 25 Sierra Golf รับสัญญาณท่านได้ชัดเจนครับ QRK 5 ขอบคุณที่เช็คอินเข้ามาครับ เพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นที่รับสัญญาณได้นี่คือสัญญาณเลขขาน Hotel Sierra 25 Sierra Golf สัญญาณเลขขานพิเศษ เพื่อประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เชิญเลขขานเข้ามาได้ครับ